กันเหมือนเดิมตลอด ตรงนี้ก็คงจะดีกว่า เหลือไว้ให้เหนื่อยหัวใจ เคเพื่อนขอบใจนะ ครูขอบใจจริงๆเลยจากใจเลย ถ้าพี่ฝนจำผมผมก็จะกดติดตามพี่ หนูไม่ได้ชื่อฝนนะดิพี่ ทุกสิ่งที่เคยมีทุกอย่างที่แล้วมา ให้มันแล้วก็แล้วไปนะ ไม่อยากให้ต้องจำ ก็ปล่อยมันทิ้งไป
ผู้เสียงรถพี่อาภัยออกไป
ตรงนี้มีแต่ความเอาแต่ใจ
รถพี่อาภัยออกไป
แล้วจะอยู่เพื่ออะไรให้เธอลองคิด คงไม่ดีมีแต่เสียมีแต่ช้ำ
ยัง
ย้ำลงไป ทรมานยังปวดร้าวเกินจะตายมันไม่ไหว เดินต่อไปคงไม่ดีเท่าไร ฉันพอแล้ว จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า เหลือไว้ให้เหนื่อย
พักอย่างที่
หัวใจ
ยุคคุณจะใช้หน่อยสิ เขาอยากให้หัวหางรถเนี่ย อืมเขาไปพัก อยู่อย่างที่เขาไปชุมกันน่ะที่นายก
เหมือนเส้นข
เขาห้องประชุมอย่างกับ
นา น
ที่ยุคที่พัก เขาอยากอย่างก็ เขาไป เขาที่บอกนายกอยู่ให้รถอีกอยู่ มันแพงสิ ประชาชนอยู่ว่าแบบ ให้มันรถอีกให้มันถูกลง แต่ยุคทิ้งคักสิ แต่ยุคทิ้งถึงคักนี่ ปล่อยได้สีถึงยังคักเลย เขาไป มันก็กัน เรื่องใกล้เรื่องนี้ก็ได้
หมูอยู่คือได้กำไรอยู่
โอ้ ราคาอยู่ที่
อย่ากลับมาเลี้ยงหมูอีกเด้อ
เน็ตกระตุกกระตุกนะ
กระจายเก่งยังล่ะ
เหรอ
ฮะ เขามีฝรั่งเนาะ ฝรั่งเขาเก่งเขาก็เลี้ยงต่อล่ะ
จบตรงนี้ก็คงจะดีกว่า
เขาธุรกิจ
เหลือไว้ให้ขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ผู้ชอบเขาวะล่ะ เขาวะ
สุดท้ายคงต้องจากกันและทางเดินเรานั้นต้องห่างกัน
เขาขับรถตามไปอ่ะสองคน ที่มามาเอาใจใจมาหนึ่งเอาหนึ่งตะกี้ มีใครมาเอา เรื่องฐานทำเรียบร้อย แต่ผู้เอาอยู่บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้น คนบางคนเขาก็ใจดีเด้ เขาถ่ายคลิปปั๊บ ถึงโรงพักปั๊บเลยนะ มันเป็นคนบางคน ออกข่าวมาดูแล้ว มาเอาเฉยเนี่ย มาป่วย แต่ว่าแม่นพี่น้องเขาเนี่ย
แอบได้ยินได้ฟังว่าเธอเจ็บ
แต่ใจแม่นนี่สิ
ช้ำใจ
ที่รู้จักกันเลย
พอได้รู้ฉันเลยต้องการ จะถามไทย พอเธอรู้ว่ารักที่เขาให้เธอนั้นเปลี่ยนไป
ต้องเด็ดขาด
เธอเลยเศร้าใจ
เฮ็ดบ่วะ
แอบได้ยินว่าเขาทำให้เธอ
เขาคือ ซื้อไอ้หินมา กินถนนค่ะเสียปู
เสียใจ พอฉันรู้ฉันเลยต้องการบอกสิ่ง
อันนี้อย่างนั้นขอไปซื้ออย่าง
ข้างใน ในใจเธอ
มันเห็นเนี่ย
จับมือฉันไว้ อย่ามองไปข้างหลัง บอกอะไรให้รู้ว่ามีฉัน จับมือฉันไว้ อย่ามองไปทางนั้น บอกอย่างไร จะทำอย่างไรให้เธอเห็น
แต่บอลโคตร โคตรยาวอะ
ว่าฉันเป็นคนที่มีใจ ที่รอคอยอยู่ไม่ไกล จะบอกอย่างไร จะพูดอย่างไรเธอรู้ เธออยู่ในลมหายใจ ทุกลมหายใจ
ต้องมัน
ของฉัน
เดี๋ยว บ่มืดดิเล่นห้องได้ มันเล่นจอ
จะจำไว้ก็เท่านั้น อยากให้มองมาที่ทางฉัน อยากให้ลืมเรื่องเหล่านั้นว่าเริ่มต้นใหม่วันของเรา จับมือฉันไว้ อย่ามองไปข้างหลัง บอกอย่างไรให้รู้ว่ามีฉัน จับมือฉันไว้ อย่ามองไปทางนั้น จับมือ
ไม่กระตุก
รู้ว่ามีฉัน จับมือฉันไว้ อย่ามองไปทางนั้น
เออ
แอบได้ยินได้ฟังว่าเธอเจ็บช้ำใจ พอได้รู้ฉันเลยต้องการ จะถามใจ พอจะรู้ว่ารักที่เขาให้เธอนั้นเปลี่ยนไป เธอเลยเศร้าใจ ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจ
สอนหน่อยดิสุดเนี้ย
ว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขา ฝันที่วาดเอาไว้เรื่องของเราเธอไม่เอาก็คงต้องโยนมันทิ้งไป
เออ อันนี้ เอ้า ก็ทำเนี้ยแหละแล้วก็กดตัด
ไม่รู้จะรีบกดไปไหนเมื่อกี้
ไม่ได้รีบกดจะกดเลื่อนหน้าจอ
ชอบเธอมานานจนฉันเริ่มรู้ตัว ว่ารักเธอไปแล้วทั้งใจ แค่เพียงบอกออกไปไม่ได้ เลยสักครั้ง ได้เพียงแค่คิดว่าเธอคงคิดเหมือนกัน จนฉันนั้นก็ฝันไปมากมาย แต่เธอกลับมาใจร้ายและไป กับเขา เกือบจะดีแล้ว จนถึงวันที่เธอบอกว่าดีแล้ว ที่เราเป็นแค่เพื่อนกันเธอไม่รู้ว่าไม่มีวันที่เรานั้นจะได้รักกันอยู่ดี ไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครทำไมมีทางที่ฉัน เธอทำให้ฝันฉันสลายเธอให้เขาเข้ามาทำลายความสองเรา ไม่รู้ว่าทำไม ฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าฉันไม่ดีตรงไหนทำไมเธอถึงเลือกเขา ฝันที่วาดเอาไว้เรื่องของเราเธอไม่เอาก็คง มันทิ้งไป
ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่
อืม
สวัสดีครับปัญญา หายไปนานเลยนะ ขอบคุณค่ะแม็กซี่ อะไรมึงไอจิ๊บ วันนี้ไม่ใช่แพนด้านะครับ วันนี้นอนเต็มอิ่มมาก ขอบอก วันนี้คือนอนเต็มอิ่มมากเลยขอบอก สวัสดีนะคะพี่ทศเนศ แค่วันนี้วันเดียว <laughs> โอ้ย กิ่งไม่อยู่ครับ กิ่งยังไม่มาเลย นอนแล้วพรุ่งนี้ทำงานแย่ว่ะ โอ้ย แพ็คของอะนะ ไม่เหนื่อยหรอกเพื่อนเชื่อกู กดใจให้หน่อยน้องนับ เล่นฟรีเหรอครับ ไม่ครับ จองห้องหน้าโปรไฟล์ครับ ใช่ครับ อือหือ ส่งให้ผิดตัวปะเนี่ยน้อง โอ้ย บอกว่าเซเว่นดี ไม่จริงเพื่อน เซเว่นก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่แค่แบบ มันไม่ร้อน แค่นั้นแหละ Hello my friend
อืม
เมย์ได้ลงกอง ใช่กองเต้ได้แล้ว ทำงานอะไร ให้ถ่าย กองเต้ดีไหมก็ไม่รู้นะ กูดูไม่เป็นอะ ชี้หลุดแน่ บนท้อง อุ๊ย โดนซ้ำ Where you come from? I'm from Thailand. พนักงานอเมซอน โอ้ย ไม่ได้สวยปานนั้นน้อยพี่ป๊าด อือหือกูจะส่งทำไมกูถามแค่นั้นแหละ เป็นไรมากปะ เอ้ยมึงอย่ายืนนิ่งดิน้อง ไม่ใช่ครับ ใช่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 แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้ว เฮ้ยมึงอย่ายิงกูเลยน้อง เฮ้ย ไม่เข้าหรอก แล้วก็สว่าง บิ๊กฮังคะเพื่อน อย่า เขาไม่ไปคุยกับผมแล้ว เขาไป เขาไม่ไปคุย ทำไมเขาไม่คุย ทำไมเขาไม่คุยนะถามมันดิ มันมาขี้หยิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ปักกิ่งมันหยิ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน จะมองจากตรงนี้ เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง เล่นด้วยด้วยนี่เอ้ยโอ้พี่แจ็คสวัสดีครับ <laughs> แพ็คใหม่เข้าจะจัดไหม มันต้องถามว่ามีตังค์ไหม มันซ้ำกู ชนะตาเดียวแพ้ตาเดียว สลับอยู่นั่นแหละ อืมไม่ได้เล่นด้วยนานจริงพี่แจ็ค ใครจะเล่นโดเนทหน้าโปรไฟล์เลยคะพี่แจ็คต่อหนูตานี้ก็ได้นะให้หนูลงแรงเสร็จ งบประมาณเหลือไหมล่ะ หืม <laughs> คืออะไรพี่งบประมาณนะพี่ พี่จะสนับสนุนหนูเหรอ ผมล่ะ อะไรมึงเพื่อนมึงไหนมึงบอกว่ามึงจะไปทำงานไง บอกไอ้จิ๊บให้ไปทำอันนี้ดิ เค เอฟ ซี เขาเปิดรับสมัครอยู่ บอกปักกิ่งดิ ทำงาน เอฟ ซี กัน เค เอฟ ซี กันเปล่า ฉันคงต้องไป เดี๋ยวมันมา เดี๋ยวมันมา ตังอะอ๋อไม่มี ตีฟีฟ่าเฉย ไม่มีงบงบประมาณเหลือเขาเหลือเหลือไหมล่ะ งบประมาณไม่ลงไม่เหลือเลยพี่ตอนเนี้ย <laughs> ปักใต้ไปไหน ปักใต้อยู่ห้องอยู่เลยพี่ยังไม่โผล่เลย มีแต่คนถามหาปักใต้วะ เฮ้ยห่านี่ มึงจะมาตึงอะไรขนาดนี้วะ อย่ายิงกูเลย อ่า เห็นอยู่แต่กลัว ตอบตอบฉันมาเห็นอยู่แต่กลัวไปพูดผิดผิดผิดถูกถูก ไม่เกี่ยวหรอกเราไม่ค่อยได้พูด อยู่ในครัว เหลืออยู่หนึ่งบุตรเท่ากันเลยอะ เหลือเท่ากันเลยอะพี่ พี่แจ๊คเพิ่งไปไหนนะพี่ต่อตอนนี้นะ มันหนูจะแพ้แรงว่ะ ได้โปรดเธอฟ้าไม่เป็นหนึ่งใจ แอบกินไก่ เค เอฟ ซี ได้ไหมวะ ได้ไหมวะ มันเอาอีกแล้วทุกคน เศร้าเศร้าอะไรพี่ไม่ต้องเศร้านะพี่เราแบบ จะหมดไปด้วยกันครับผม เฮ้ยกูทำอะไรของกูเนี่ยน้อง เธอเคยบอกกับฉันว่าเธอเป็นคนขี้เบื่อ ฉันขอโทษจริงๆสุดท้ายเป็นฉันที่เปลี่ยน ที่เสี่ยงไปด้วยกันขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดใจคลิปแรกกันด้วยนะทุกคน โอ้ย มึงเอาอีกแล้ว โดนซ้ำหลายลูกจัด ปิดเทอมแล้วขาดรายได้อย่างมหาศาลใช่ มามากินข้าว หิวข้าวอ่ะอยากกินปลาหมึกย่างว่ะทุกคน ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทศเนศ สิบสามพฤษภาถึงจะมีรายได้ มีวันอ๋อเปิดเทอม อยู่มอะไรแล้วเราแสดงว่าเป็นรุ่นน้องอีกอะดิ อืมหาช่องดีเทวะอิสัต มสี่อ๋อ จะเป็นเด็กที่คุณครูรู้จักทั้งโรงเรียน